เอาเลยสาบายดีเรนจิบสุเจ้าสาบายดีตอนเที่ยงออกมาบ้านแมยพี่เนี่ยเข้มทันกินเขา่าเสีเยนะกินกระต้มเบียดน้องข่อยมันน่าน,านาห่อขายจุกๆเลยประมาณครึ่งโลสามสิบพันนี่ว้ายกระต้มเบียดบากินนะก็ได้มากินกระต้มเบียดหาก,กินบริไลเสุเจริตมันเลี้ยง มันเลี่ยนไปมันมันนะนะกินได้อยู่ขราบละน้อยกินลายกระดามันเลี่ยน,น,นสีชันเนอะค่ะเสีห่อส่ใบตองด้วยครับว่นน้ห่อใส่นะใบขอกใบเข็มนี่นี่เลืองๆอ,อ่อนๆมันนี่เลยคือเขาเหมาเลยเอ้ามันยังคือใจหวานบอกหวัว ชิ้นจุบๆมาเนี่ยบรอยากเอามือจับเหนีนวยวไวฮั่นนะเฟอร์นักโกมกับบริเปิดเอาบริเปิดตั้งแต่เมือกุ้ดจีนผมว่าจะแม่เมื่อไงกับบริเปิด กับซุปกินกับเรื่องดองใส,ส่สัตการกุดผ่านไปแต่มันได้กินอยู่มันเห็ดขายลูกคนะ้าสั่งไอ้เพ่งเราเห็นเ่อนผ่านมาโจ้ฮะ mưa phải cỏ mưa phải ai phen lại hết à Em มาเออไอ้มาเทพาเลยสิเราเฮือนไป กูจ <c oughs> ีนกูลาวต้องมีข้าวต้มต่างแต่ว่าข้าวต้มลาวเลยใส่มากฝอยถั่วดำข้าวต้มเวียแต่ใส่ซีนหมูน้ำมันหมูถั่วเหลืองเนาะเวอลลุ่มซื้อเละซื้อเจ็ดหกหกเจ็ดแปดแปดมันออกเจ็ดชุนโจม lên rồi เริ่มเนี่ย พอเกดบอกถามไปสื่อนครพนมนจากถือถามสื่อยมุกถือนะอืตัวไปส่งต<อ>ัวเจนสั่งสองหมื่นสี่สิบสี่โลเมคก่อสองหมื่นสี่สิบสี่กโเมตรแงเาะไปด มือหนึ่งเท่าไรสั้สามสี่มือนะคุมันขายมือสี่ยังแพงเนี่ยมวดสองจะเหรอจยื่ใช่เราไปค้าบือห้ากันนะแล้วมัลามาแต่วยมันต้องแน่แล้วเครื่องเขาขายไปไหน หมดนใคยต้อ,องทะเอาะกันกันสองหมื่นหกกูนะสองหมืนสี่เก้าด้วยมันงามยุ้เน,ะน,ะนาะ,นะสิ่แต่มันบดแดงนะโจเนาะตู้ข่อาซื้อไหมันแดงนะนเขาเอาชิ่ันหล่อนเลยนะฮะเขาเน็นสีิข้อสินอย่างสินแบบนั้นมันก็แดงนะ่ง อันนั้นเปดแดงได้ตัวอมาซีนหอมก็แดงเนี่อันนี้ซีนคอแซีนหลอนมันมันบ่มันบ่ยังได้แหละมันกับมันนุ่มกากบอเวลามัาต้มแล้วมันแดงอื่เป็นสีขาวเืองใสิดไครหน่อยพ่ mệt khùng không không có ít chủ thì nó không có không Hãy บายโมงนี่จะไปปล่อยเอียงครับปล่อยปลาอยุดตามพวกสี่มาติดตามกันเลยเอิม่มละกินรค่งหนึ่ง้าจะกินเหมือนเนาะไม่าก,กแล้วมาติดตามกันเด้อ เทพโตมาจากลอยกันมาหมดใช่น,น้องหวัด ปล่อยมาปล่อยเอียนแลบผ้าปักเอียนหาโตเอียนหาโตป้าบ๊อมีจอมกัดป้าบ๊อมีจอมกัดนวนลายนวนลายปล่อยเพื่อเป็นที่เพิ่ <ม attentive. S 1> พงปล่อยเพื่อเป็นที่เพิ่งปล่อยเพื่อเป็นที่เพิ่งแก่ตัวเองเพื่อวุฒิเพัวอุทิ่นบ่นส่นผู้สอนกุศแกจะทำได้เว่นและสัตว์โตโตที่เป็นที่เพิ่ง นำ้ำความสุกลาความาพราให้ขาพระเจ้า,า,จาตัวที่ไห้กับสัตรู เกียตินาบุญของข้าพเจ้าและคุ้มครองชี้นิสัยปลอดภัยจนชินอายุไขัย้วยอำนาจุู้ลสนบุญขังนี่จงสะระขอให้ของข้าพเจ้า กับกายเป็นดีดมีความอยูเ่เย็นเป็นสุขมีความเจริญก้าวหน้ามีชีวิตอันสดชื่นสดใสมีชีวิตการเงินการงานที่ดีไห่ดวงเปิดปรมีเปิดธำมมาค่ะขาึ้นไหลนองนข้างไร่เข่ามุดซุกมุดยากามุดหนีมุดสินมุดพยะลิกล้าขอให้ข่าพเจ้า รวยสุกก่อนเงยมีเงินมีทองเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีบางมีเงินไสเหลือกินเหลือทานเดี๋ยวหน้าที่นี้เป็นต้นไปช่วยเถินพบอีกนี่ค่ะก็พวกกระเทือนกันเนี่ยดอกเลยช่วยช่วยเข้ากับี่ สบายดีคุณเจ้าหอดบ้านแล้วข้าก็หอดเชิญไปหลดมาตเฮือนแม่คอยหอดละเมือ่อยฝาวกกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ช่องมินนี่เด้อไปไวมาไวคุณเจ้ามือบดคลายเครื่องขาดบ,บ็ได้ข้าก็หอดกินนี่นางเศร้าเ่อยกว่า <laughs> แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าไ่น้อง